เริ่มต้นเมื่อสงคราม เพราะรถทหารนี่มันจะเป็นรถจี๊ปเล็กไอ้ถังนี่เขาจะเกาะท้ายไว้หนึ่งลูกเวลาเขาเล่นรำวงกันอะไรกันพวกทหารเล่นกัน มันไม่มีอะไรเขาเอามีแต่ปืนก็ต้องเอาไอ้นี่งัดออกมาเล่นมาเคาะเล่นเป็นจังหวะจากโคนไป
ก็พวกฉันก็ยังโตแล้วล่ะ ก็ยังจำได้แล้วก็พอทิ้งระเบิดไอ้ลูกไอ้ระเบิดนี่ไม่ช้าเลยอ่ะ ก็มีเพลงมันนี้ออกมาลพบุรีฉันเอ๋ยเนี่ย ลพบุรี เราเอ๋ยไม่นึกเลยว่าจะถูกโจมตี สี่เครื่องยนต์ละเข้ามาบินล้อมสี่เครื่องยนต์ละเข้ามาบินล้อม มาทิ้งลูกบอมกองหน้าสถานี ก๊อกน้ำยังถูกทำลายหัวรถไฟก็ยังถูกโจมตี สาวน้อยอย่าเพิ่งหนี หนุ่มน้อยอย่าเพิ่งหนี ลพบุรีเรายังไม่เป็นไรอย่าเข้ามา
รำโทนเนี่ย
ข้างบน
มันเป็นอะไรที่แบบทุกคนพอได้ยินแล้วมันจะร้องได้ทันทีเหมือนกับว่าเราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กอะ ถึงมันจะเป็นทำนองที่คนทั่วประเทศจะรู้จักใช้แต่ว่าเนื้อหามันไม่ใช่แน่นอน เนื้อหามันเป็นวิถีชีวิตของคนกลุ่มเนี้ย ซึ่งที่อื่นไม่มี
เพลงรำโทนเนี่ยมันสามารถ มีเสน่ห์ที่บอกให้รู้ว่าเรื่องของวิถีชีวิตว่าคนลพบุรีอยู่ยังไงนะคะในสมัยนั้นเนี่ยลพบุรีถูกโจมตีด้วยเครื่องบิน หรือว่าเรื่องของวรรณคดีก็มีหลากหลายนะคะแล้วก็มีอย่างเช่นเพลงลักษณะวงศ์เรื่องของรามเกียรติ์ล้วนแล้วอยู่ในเพลงรำโทนหรือแม้เพลงเกี้ยวพาราสี วัฒนธรรมด้วยเช่น พายเรือไปทอดกฐินอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในศิลปวัฒนธรรมที่ครบถ้วนอยู่ในรำโทนที่ถือว่าบ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ของจังหวัดลพบุรีได้เป็นอย่างดีเลย
โอ้รักของเราอันนี้เอ้ย ว่ารักแก่เท้า ไม่เห็นเต่า รักเราคงแตกทำลาย รักเราคงแตกทำลาย
คือชอบตอนแรกก็จะหลับแต่พอได้ยินเพลงสองคนกับเนื้อเย็นก็เลยรู้สึกชอบมากค่ะรู้สึกว่ามันก็มันดี มันก็มันกว่าเพลงสตริงหลายๆเพลงที่ มีอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ
มันลื่นหูมันสบายใจคือฟังแล้วมัน มีความหมายแล้วคือแบบ ไพเราะด้วยแล้วมันส่งแบบเสียงแต่ละเสียงคำแต่ละคำมัน แบบมันคือมันกล่อมถึงใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนหนุ่มกับหนุ่มสาวสองคนกำลังจีบกันหรือว่าอะไรอยู่ในสวนดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะความรักเขาก็รื่นเริงไปด้วยดอกไม้รอบตัว มันก็มีแต่ความสุข มันดูแล้วมันก็ คิดภาพ
เมื่อยามเย็น ฉันมาเดินเล่นในท้องทุ่งนา ลมพัดพา พาอุลาให้สุขสันต์ สองเราเดินเคียงคู่กัน สองเราเดินเคียงคู่กัน เปรียบเหมือนฝัน เหมือนสวรรค์บ้านนา สุขใจนักความรักของข้าเหมือนสวรรค์บ้านนาพาให้มาเจอกัน ทุ่งรวงทองสองตาแลมองไปสุดตา ในพื้นนามีทั้งข้าวปลาอาหาร สองเราลื่นเริงสำราญสองเราลื่นเริงสำราญสนุกสนานอยู่ด้วยกันบนพื้นนา หากปีนี้ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงานถ้าหากปีนี้ข้าวมีราคาขายข้าวในนาเราคงได้แต่งงาน
จะธรรมชาติ เราสามารถมองเห็นได้เลย หมู่ซากุนา ต้นไม้ บุปผา ธรรมชาติที่สวยงามท้องฟ้าอะไรเงี้ย เราสามารถมองเห็นได้ไกลมากจากเนื้อเพลง แต่เนื้อเพลงเขาก็จะแบบมีสอดแทรกวิถีชีวิตของคนอย่างเช่นเพลง7นาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเด็กรุ่นใหม่มาฟังใครจะรู้บ้างว่าสมัยก่อนขึ้นเคารพธงชาติตอน7โมงหนูยังไม่รู้เลยค่ะ พอได้มาฟังอ่ะหนูรู้ว่าอ้าวเคารพธงชาติ7โมงเหรอไม่ใช่8โมง ถ้าสมัยนี้ไปทำมาสมัยก่อนก็คงไม่ได้เพราะตื่นไม่ทัน
รู้สึกตอนที่คุณตาคุณยายเขารำ รู้สึกโอ้ยง่ายจังเลยเป็นสิ่งที่ง่ายมาก แต่พอเราเริ่มรำปุ๊บ เป็นสิ่งที่ยากมากมากถึงมากที่สุดเลยเพราะว่า เราเรียนนาฏศิลป์อะเรามีแบบแผนตายตัวแต่พอมาอย่างนี้ปุ๊บแม้กระทั่งมือเรายังเลียนแบบเขาไม่ได้เลยการย่ำเท้าการใช้มือการใช้หน้าการร้องเพลง เราเลียนแบบเขาไม่ได้เหมือนตักอย่างเลย นี่คือความยากความแตกต่างระหว่างนาฏศิลป์ไทยกับนาฏศิลป์พื้นบ้าน มันมีจิตวิญญาณในตัวของมันเองไม่มีแบบแผนแต่มันมีเอกลักษณ์ ที่มันสามารถทำให้เราเกิดความสนใจได้ แล้ว ด้วยความที่แบบว่าถ้าเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมันจะต้องมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานสูงความอดทนพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากยอมแพ้จะต้องเอาชนะให้ได้ มันเป็นอย่างนี้ไงครับก็เลยถึงอยากที่จะแบบทำให้ได้เหมือนเขา
เอาแล้วนั่นเพลงอะไร เอาอีรำจดเองอีร้องจด
มันคงเป็นจิตใต้สำนึก เขาใช้วิธีการเลื่อนไหลไปเรื่อยๆเขารำตามความสบายความเคยชินแล้วก็เข้าใจใน เพลงเพลงนั้นเขาใช้วิถีชีวิตของตัวเอง มาสอดแทรกความรู้สึกเข้าไปเพื่อให้เกิดท่ารำออกมาที่สวยงาม
ก็รู้สึกอบอุ่นเลยนะคะแบบว่าคือเราสามารถมองได้จากแววตาที่เขาอบรมเราหรือที่เขาคอยต่อเพลงให้เราเขาต่อท่ารำให้เรามันรู้สึกได้ว่าแบบเขาอยากให้เราจริงๆค่ะเขาให้ความหมายจากสิ่งอะไรหลายๆอย่างจากแววตาจากการออกท่าทางจากการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบดูแล้วแบบเขารักเราจริงๆ
คือเด็กยังไม่ได้เล่นได้ร้องได้รำอย่างเงี้ยใจไม่ชอบหรอก ถ้าหากเขาได้เล่นได้ร้องได้รำ เขาจะชอบ
อยากให้เป็นให้มันเป็นกันทุกอย่างก็จะได้ช่วยกันเล่นไปไงได้สืบต่อไป
ทำไม อยากจะให้เด็ก ไว้
มันก็ศูนย์มันไม่ได้ต่อสืบเนื่องอะเนาะ แต่มันก็ไปที่อื่น
คิดว่าศูนย์ก็ว่าถ้าในวงของเราเนี่ยนะคงศูนย์แต่ ตรงที่นาฏศิลป์เข้าไปเนี่ยคงไม่ศูนย์หรือว่าเราตามโรงเรียนนะคงไม่ศูนย์
มันเด็กมันไม่ชอบมันไม่อยู่กับเราหรอก ศูนย์หมดพอหมดรุ่นป่าเนี่ยก็คงจะศูนย์ ก็พวกนี้ก็กระด้อมกระแด้มแล้ว
ต้องไปปลุกเอาตามโรงแล้ว ถ้าจะเอาเนื้อต้องไปปลุกเอาตามโรงแล้ว
คือเราต้องยอมรับว่าเวลาที่เรามาเก็บข้อมูลไปเนี่ย ถึงให้เราเก่งยังไงเราก็ไม่ได้เหมือนตัวภูมิปัญญาเองที่ยังคงอยู่เพราะเมื่อไรก็ตามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรากลับเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยท่านก็จะพรั่งพรูให้เราได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เป็นลักษณะของวิทยาลัยนาฏศิลป์มาถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราทำดีที่สุดนะคะก็ยังไม่ได้เหมือนกับตัวตนของท่านจริงๆเพราะนั้นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เป็น ความสำคัญมากสำหรับศิลปวัฒนธรรมในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ครั้งแรกที่หนูเข้ามาแล้วก็ได้เห็นถึงความมีเสน่ห์ของศิลปะรำโทนที่เป็นพื้นบ้านนะคะแล้วก็รู้ว่า พ่อเพลงแม่เพลงที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมีความสามารถเป็นคลังปัญญาของแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่วิทยาลัยนาฏศิลปลพบุรีจะนำไปสานต่อแล้วก็ให้มันอยู่เป็นศิลปวัฒนธรรมประจำชาติต่อไปถึงแม้ว่าสิ่งที่เราได้รับไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเสน่ห์หรือสวยงามเท่ากับที่เป็นตัวตนของพ่อเพลงแม่เพลงจริงๆแต่ว่าวิทยาลัยนาฏศิลปลพบุรีก็ จะรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนกราบ
หมดนาเวลาแล้วนะ ฉันขอลาไปก่อนนะ
จำใจจะต้องจากจรจะอาวรณ์เล่าร้อนหรือไทย
หากแม้ว่ามีความดี โอกาสมีมาสนุกกันใหม่
ขอวอนองค์พระนารายณ์จงให้ มีความสุขเงย หมด
จะเวลา
เวลา แล้วนะ
แล้วนะ ฉันขอลาไปก่อน จำใจและจะต้องจากจรถึงจะอาวรณ์เหล่าร้อนหรือไทย หากแม้นว่ามีความดีโอกาสมีเรามาสนุกกันใหม่ ขอวอนองค์พระนารายณ์จงให้ มีความสุขเอ่ยหมดเวลาแล้วนะ ฉันขอลาไปก่อน จำใจ ถึงจะอาวรณ์เหล่าร้อนไทยหากแม้นมา มีความดี โอกาสมีเรามาสนุกกันใหม่ ขอวอนองค์พระนารายณ์จงได้ มีความสุข